วุ่นมาราธอน เจ้าอาวาสเข้าวัดบางคลานไม่ได้ สว.กิตติศักดิ์โผล่อ้างมาเที่ยว เจ้าอาวาสวัดบางคลานพาตำรวจทนายความตรวจสอบทรัพย์สินในวัด แต่ถูกอดีตลูกศิษย์เจ้าอาวาสคนเก่าปิดประตูไม่ให้เข้า สว.กิตติศักดิ์ผ่านมาอ้างมาเที่ยว เจ้าอาวาสขอให้ช่วยเจรจา แต่เจ้าตัวบอกไม่ใช่หน้าที่ ก่อนโต้เถียงกันวุ่นเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 ที่วัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลาน ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร พระครูสิทธิวรากร เจ้าวาดวัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทนายความ ได้เดินทางมายังวัดบางคลาน เพื่อที่จะให้พนักงานสอบสวนไปตรวจสอบทรัพย์สิน และตรวจสอบความเสียหายต่างๆภายในวัดตามที่ได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ ขณะที่พระครูสุทธิวรากร เจ้าวาดวัดบางคลาน และเจ้าที่ตำรวจกำลังเดินทางเข้าไปบริเวณประตูวัด ได้มีกลุ่มอดีตลูกศิษย์เจ้าวาดวัดองค์เก่าที่มรณภาพไปแล้วที่อยู่ในวัดบางคลาน ขัดขวางไม่ให้เข้าไปในวัดเพื่อทำหน้าที่ โดยกลุ่มอดีตลูกศิษย์จะให้เจ้าวาดเข้าได้เพียงองค์เดียว ซึ่งเจ้าวาดได้เจรจาว่าจะขอให้เอาทนายความและผู้เกี่ยวข้องเข้าไปด้วยในการทำงาน ปรากฏว่าฝ่ายลูกศิษย์อดีตเจ้าวาดวัดไม่ยอม จึงได้ปิดประตูวัดบางคลาน ไม่ให้เจ้าวาดวัดและผู้ติดตามเข้าในวัดบางคลาน ทั้งที่วัดบางคลานเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดวัดเป็นผู้ดูแล ต่อมานายกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ได้เดินทางมาบริเวณสะพานหน้าประตูวัดบางคลาน ตรงที่มีพระครูสิทธิวรากรและเจ้าที่ตำรวจ โดยเจ้าวาดวัดได้ถามสวว่ามาทำอะไร แต่ทางสว.กิตติศักดิ์บอกกับเจ้าวาดวัดว่าจะมาเที่ยววัด และขอให้ทางสว.กิตติศักดิ์ช่วยเจรจาเปิดประตู แต่สวบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ และมีการโต้เถียงกับลูกศิษย์ของเจ้าวาดรวมถึงเจ้าวาดกันอย่างรุนแรง ส่งผลทำให้เจ้าวาดและเจ้าที่ตำรวจยังไม่สามารถเข้าไปทำหน้าที่ของเจ้าวาดวัดได้